กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับผมผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับผมวันนี้ผมขอขอบคุณท่านประธานนะฮะที่ให้กรอบเวลาผมในการอภิปราย ยี่สิบ นาทีนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวพันกับทุกท่านในที่นี้นะฮะเพราะว่าทุกท่านเนี่ยจำเป็นต้องใช้ระบบคมนาคมและอย่างที่รัฐบาลกำลังทำก็คือมีแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่มากมายใช้งบประมาณหลายล้านล้านบาทด้วยกันนะฮะเรามาดูกันนะครับผมว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำนโยบายของรัฐบาลเป็นอย่างไรนะฮะ เพราะฉะนั้นกรอบในการอภิปรายของผมเนี่ยนะฮะผมแบ่งเป็นสี่ประเด็นด้วยกันนะฮะซึ่งอยู่ในขอบเขตของเนื้อหาแน่นอนนะฮะหนึ่งคือสิ่งที่ท่านนายกได้แถลงตาม คู่มือเอกสารนโยบายนะฮะสองก็คือสิ่งที่คณะรัฐมนตรีรวมถึงท่านนายกและท่านรองนายกเนี่ยได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะซึ่งอันนี้เราขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะที่คณะรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับรัฐสภาแห่งนี้นะฮะสามเราจะพูดถึงเรื่องของข้อเท็จจริงว่าอะไรที่มันกำลังเกิดขึ้นนะฮะแผนที่กำลังจะดำเนินการมันเป็นอย่างไรเราจะเชื่อตามแผนนั้นดีหรือไม่นะฮะ แล้วก็สี่ก็เป็นส่วนสุดท้ายก็คือข้อแนะนำในแบบอนาคตใหม่ในสิ่งที่เราอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงในด้านคมนาคม ผมขอเริ่มจากนโยบายด้านคมนาคมนะฮะหลักๆจะมีอยู่สองข้อด้วยกันข้อแรกก็คือข้อ ห้าจุดหกจุดหนึ่ง นะครับผมซึ่งผมคงไม่อ่านนะฮะเพราะทุกท่านคงได้อ่านแล้วนะครับผม อีกข้อหนึ่งก็คือข้อ ห้าจุดหกจุดสอง เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาจราจรนะฮะลดพื้นที่ติดในพื้นที่เมืองนะครับ เมื่อวานนี้ท่านเลขาพรรคผมนะฮะดร.อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยนะฮะได้ได้อภิปรายไปแล้วว่า โดยภาพรวมของนโยบายฉบับนี้เนี่ยมีความล่องลอยโลเล หลอกลวงนะฮะซึ่งใช้ได้อย่างแน่นอนกับทางด้านคมนาคมครับเพราะผมก็อ่านแล้วว่ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆและที่มาที่ไปอาจารย์ปิยบุตรก็ได้อภิปรายไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรัฐรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะทำให้พรรคเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องเอานโยบายมาปะปะ รวมกันแล้วก็เลยอ่านแบบอ่านเพลินๆนะฮะ ผมอยากให้คิดกันนะครับผมทุกท่านคงได้อ่านเอกสารนโยบายไปแล้วเนี่ยผมอ่านแล้วผมเห็นว่า หากทุกอย่างสำคัญก็คือไม่มีอะไรสำคัญนะฮะ หากมีแต่คำสวยหรูแต่ไร้ทิศทางก็ไม่รู้จะอ่านทำไมฮะแต่ก็จำเป็นต้องอ่านเพื่อมาอภิปรายในวันนี้นะครับผม ผมสรุปง่ายๆนะฮะนโยบายด้านคมนาคมเนี่ยนะฮะสองข้อหลักๆใช้เงินหลายล้านบาทเนี่ยนะครับผมมันกลวง ในส่วนที่สองนะครับผมในเรื่องของการอภิปรายโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะท่านก็พยายามมาเล่าเหตุการณ์ต่างๆตั้งแต่สมัยก่อนที่ท่านเข้ามายึดอำนาจเนี่ยนะฮะและท่านก็แสดงถึงความตั้งใจนะฮะอันนี้ผมให้คะแนนเป็นบวกนะครับผมผมสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของท่านนะฮะ แต่สิ่งที่ท่านทำจะดีหรือไม่ดีนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมแต่ผมให้คะแนนความตั้งใจนะฮะ ประเด็นที่สองที่ผมสัมผัสได้คือความกล้านะฮะ กล้าที่จะใช้เงินงบประมาณมหาศาลหลายหลายล้านล้านบาทเนี่ยนะฮะแล้วก็กล้าโดยจะใช้วิธีพิเศษจากอำนาจพิเศษนะฮะไม่ว่าจะเป็นวันก่อนผมพูดถึงเรื่องสัมปทานทางด่วนนะฮะแล้วมีอีกญัตติหนึ่งที่อาจารย์วันนอร์ได้เอาเข้าสภาไปแล้วก็คือเรื่องของรถไฟเชื่อมสามสนามบินนะฮะคือท่านกล้าจะทำในสิ่งที่รัฐบาลประชาธิปไตยปกติเนี่ยไม่มีใครทำนะฮะเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดผมจะอภิปรายประเด็นนั้นเพิ่มเติมเมื่อมีโอกาสต่อไปนะฮะฉะนั้นความกล้าเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะถ้าสิ่งที่ท่านกำลังดำเนินการอยู่มันถูกมันก็ดีนะฮะแต่ถ้ามันผิดมันก็ไม่ดีใช่ไหมฮะแล้วมันจะเสียหายอย่างหนักนะฮะ ประเด็นที่สามนะครับที่รัฐบาลคสช.ที่ผ่านมาเนี่ยชอบเคลมเป็นผลงานหลักก็คือสร้างเยอะ สร้างนู่นสร้างนี่ใช้งบประมาณเยอะไปหมดเนี่ยนะครับผมแล้วก็เอาแต่ด้านดีของโครงการมาพูดเนี่ยผมอยากให้เราคิดกันนะฮะเหรียญมีสองด้านเสมอ มีด้าน benefit ก็จะมีด้าน cost นะฮะมันมีต้นทุนของมันนะฮะในขณะเดียวกันพี่น้องเนี่ยนะฮะพยายามเรียกร้องเอ่อเม็ดเงินจำนวนไม่มากนะฮะไปซ่อมถนนไปแก้ปัญหาอุบัติเหตุไปแก้ปัญหา ไฟแสงสว่างอะไรต่างๆพวกนั้นใช้เงินเล็กน้อยมากครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่รัฐบาลกำลังจะผลาญเงินงบประมาณไปนะครับผมฉะนั้น อย่ามาพูดว่าสร้างเยอะนะฮะสร้างเยอะไม่ได้แปลว่าเก่งนะฮะและที่สำคัญท่านไม่ใช่เป็นคนสร้างด้วยนะฮะท่านไม่ใช่ม้าบ็อกเซอร์นะครับแต่จะเป็นหมูนโปเลียนหรือเปล่านี้ผมไม่ทราบนะฮะ อันนี้นะครับคือรากฐานนะฮะเรามาพิจารณาถึงความเหมาะสมและคุ้มค่าของโครงการตามแผนที่กำลังจะลงทุนกันนะฮะผมอยากให้ดูภาพนี้นะฮะคือรากฐานทั้งหมดของการวางแผนแล้วจะใช้งบงบประมาณหลายล้านล้านบาทเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เรียกว่าแบบจำลองจราจรนะฮะ ซึ่งแบบจำลองจราจรที่ใช้เนี่ยก็พัฒนาโดยหน่วยงานที่เรียกว่าสนขเนี่ยนะฮะ ใช้เงินงบประมาณไปประมาณสักสี่ร้อยกว่าล้านบาทพัฒนามาได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ถึงทุกวันนี้เนี่ยมันยังใช้การไม่ได้นะฮะมีความไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อถืออย่างยิ่งนะฮะ ภาพซ้ายเนี่ยแสดงหน้าตาของแบบจำลองซึ่งเป็น programming interface นะฮะภาพตรงกลางเนี่ยก็คือ ผลลัพธ์นะฮะในลักษณะของสิ่งที่เขาเรียกว่า estimate flow ก็คือแต่ละช่วงถนนแต่ละช่วงของทางด่วนหรือแต่ละช่วงของรถไฟเนี่ยจะมีผู้ใช้มากน้อยแค่ไหนซึ่งจากภาพท่านก็เห็นได้ว่าทุกวันนี้นะครับ กรุงเทพคือประเทศไทยนะฮะประเทศไทยคือกรุงเทพทุกอย่างเนี่ยไหลสู่กรุงเทพนะฮะ แต่ส่วนสุดท้ายที่ผมอยากให้ท่านดูคือรูปขวานะฮะ รูปขวาเนี่ยแกน x ก็คือข้อมูลจราจรที่สำรวจได้จากภาคสนามนะฮะก็คือข้อมูลจราจรจากกรมทางหลวงนะฮะเมื่อมาเปรียบเทียบกับข้อมูลที่โมเดลมาที่แบบจำลองที่ว่าที่เขามาบอกว่าไอโครงการเมกะโปรเจกต์เนี่ยคุ้มค่าหรือไม่เนี่ยมันคือแบบจำลองก็คือแกน y นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าแบบจำลองที่เขาใช้มันน่าเชื่อถือเนี่ยจุดทุกจุดเนี่ยมันจะต้องอยู่บนเส้นสีแดงก็คือเส้น สี่สิบห้า ดีกรีเนี่ยนะฮะคือถ้าถ้าจุดมันอยู่ใกล้ๆเส้นสีแดงเนี่ยก็คือแบบจำลองน่าเชื่อถือ แต่แบบจำลองที่เขาใช้ประมาณการกันแล้วบอกว่าโครงการมันคุ้มค่าเนี่ยนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราดูจุดบางจุดเนี่ยนะฮะซึ่งมันก็มีหลายๆจุดที่มันไม่น่าเชื่อถืออย่างยิ่งนะฮะจุดข้างบนบนเนี่ยก็คือ สมมุติแบบจำลองนะฮะบอกมาว่ามีรถอยู่แสนสองหมื่นคันนะฮะ รถจริงๆอาจจะมีอยู่แค่หกหมื่นคันเป็นเรื่องปกติ ในแบบจำลองนี้นะฮะพูดง่ายๆคือมันมั่วมากนะฮะสิ่งที่ เอาไปวางแผนกันว่าโครงการจะคุ้มไม่คุ้มเนี่ยนะฮะ มันมั่วมากนะฮะไม่ได้มีความน่าเชื่อถือใดๆเลยอันนี้พิสูจน์ได้นะครับมันเป็นคณิตศาสตร์นะฮะ แล้วที่ make up ตัวเลขอะไรกันมาพยายามทำให้โครงการมันดูคุ้มค่าเนี่ยแน่จริงเอามาพิสูจน์กันครับเดี๋ยวผมจะเปิดแบบจำลองให้ดูเลยฮะว่ามันเป็นยังไงสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่กำลังวางแผนกันอยู่กำลังจะผลาญเงินของพี่น้องประชาชนไปนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการบูรณาการนะฮะซึ่งรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยทุกสมัยเนี่ยก็พูดถึงการบูรณาการนะฮะ แต่มันไม่มีครับข้อเท็จจริงก็คือรูปซ้ายนะฮะคือแผนแม่บทมอเตอร์เวย์ซึ่งมีแผนจะทำสองล้านล้านบาทเฉพาะมอเตอร์เวย์นะครับไม่รวมทางหลวงธรรมดาไม่รวมทางหลวงชนบทไม่รวมถนนท้องถิ่นเนี่ยกำลังพูดถึงเม็ดเงินสองล้านล้านบาท หกพันหกร้อยสิบสอง กิโลเมตรภายในอีกยี่สิบปีข้างหน้านะฮะ แล้วหน่วยงานที่วางก็คือกรมทางหลวงวางแผนแม่บทของตัวเองไปนะครับผมส่วนรูปขวาก็ต่างหน่วยงานต่างคิดต่างหน่วยงานต่างทำก็วางแผนรถไฟไปทั่วประเทศแล้วก็แกนก็ล้อกันไปนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยยังไม่พอนะครับยังมีความซ้ำซ้อนของโครงการรถไฟธรรมดานะฮะรถไฟธรรมดาของการรถไฟแห่งประเทศไทยในรูปซ้ายมือเนี่ยนะฮะซึ่งรัฐบาลก็ได้แถลงนโยบายไปว่าจะทำให้เป็น Electrified Train ถ้ามองเฉพาะโครงการนี้ผมก็เห็นด้วยนะฮะจะปรับปรุงทางเดี่ยวให้เป็นทางคู่นะฮะแล้วก็จะทำให้เป็นระบบไฟฟ้าอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับแต่สิ่งที่รัฐบาลกำลังจะทำอีกก็คือจะสานต่อ โครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งมีความซ้ำซ้อนกันเองกับรถไฟทางคู่ทางคู่ก็ขนได้ทั้งคนและของนะฮะรถไฟทางคู่ทำให้เป็นระบบไฟฟ้าวิ่งได้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถยนต์ยังได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม High Speed ที่พูดกันก็ไม่ได้เร็วอะไรเท่าไหร่นะฮะสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคือแทบไม่ได้ต่างกันเพราะว่ารถไฟมันจะต้องมีชะลอเข้าที่สถานีแล้วก็เมนเร่งมันไม่ได้วิ่งสองร้อยห้าสิบตลอดนะฮะหรืออยากจะทำรถไฟทางคู่ให้วิ่งเร็วขึ้นก็แค่ไม่จอดบางสถานีก็ได้เร็วพอๆกันเพราะฉะนั้นไม่ได้ต่างกันมากแต่ที่ขาดจริงๆก็คือระบบขนส่งสาธารณะในเมืองก็คือระบบรถเมล์ซึ่งใช้เงินไม่มากแล้วก็ทำได้เลยแต่ก็ไม่ทำกันนะฮะไหนบอกจะปฏิรูประบบ อันนี้มีความซ้ำซ้อนอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็จะผลาญงบประมาณไปแถมที่จะผลาญกันไปเนี่ยนะฮะไม่ได้ผลาญแบบยุติธรรมด้วยผลาญแบบประเคน ไม่ใช่ประมูลเส้นนี้ยกให้จีนทำอย่างเงี้ยครับผมแทนที่จะมาดูว่าประเทศไหนจะยื่นให้ข้อเสนอกับเราดีกว่ากันเส้นนี้ประเคนให้ญี่ปุ่นไปเส้นนี้ประเคนให้เจ้าสัวไปเอาที่ดินไปพัฒนาด้วย แต่ใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนไปอุดหนุนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทอย่างเงี้ยครับผมอย่างนี้มันถูกต้องหรือไม่กับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แล้วก็มีความพยายามจะแถกันเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่ได้ซ้ำซ้อนแต่เป็นการเสริมกันผมเลยวาดรูปให้ดูง่ายๆเลยนะครับ รูปซ้ายเนี่ยนะฮะอย่างเช่นว่าเราจะทำโครงการจากกรุงเทพไปโคราชเนี่ยนะฮะที่จะเอาทั้งทางคู่ไปใส่ที่จะเอาทั้งรถไฟความเร็วสูงไปใส่แถมเอามอเตอร์เวย์มาตัด demand กันเองเนี่ยมันแข่งขันกันมันซ้ำซ้อนกันเพราะมันคือการเดินทางและขนส่งจากกรุงเทพไปโคราชเพียงแต่จะไปด้วยรูปแบบการเดินทางไหน ถ้าเสริมกันคืออย่างรูปขวานะฮะอย่างรัฐบาลบอกว่าจะเอารถเอ่อเอาระบบรางเป็นแกนหลักถนนก็ควรจะเอามาเสริมไม่ใช่เอามาแข่ง อันนี้เข้าใจไว้ด้วยนะครับผมว่าเขาวางแผนกันมายังไงนะฮะก่อนที่จะไปสั่งให้เขาต้องทำเนี่ยนะครับ นอกจากนั้นนะฮะก็จะมีความพยายามที่จะใช้คำพูดในการบิดเบือนข้อเท็จจริงนะฮะก็คืออย่างที่บอกมันเป็นการแข่งขันระหว่างรูปแบบการเดินทางเนี่ยก็พยายามจะใช้คำซอฟต์ๆว่ามันเป็นทางเลือกให้ผู้ใช้ทาง นะฮะอันนี้ก็เป็นวาทกรรมในการหลีกเลี่ยงนะฮะแต่ผมให้ดูรูปง่ายๆนะฮะอย่างรูปที่ผมเรียกว่า scenario หนึ่งเนี่ยคือจะเอาทุกอย่างไปลงที่กรุงเทพโคราชอย่างเงี้ยทำทั้งทางคู่ทั้ง high speed ทั้งมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยแล้วที่อื่นไม่ต้องพัฒนาเหรอครับ เพราะฉะนั้นคิดง่ายๆนะฮะถ้าทำทางคู่ไปทางนี้แล้ว เอามอเตอร์เวย์ไปอีกที่หนึ่งก่อนแล้วพอระบบเริ่มเต็มก็ค่อยสวิชกันเอามอเตอร์เวย์ไปลงทางนั้นแล้วทางคู่ไปลงอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยมันสมเหตุสมผลกว่ามากนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะฮะนอกจากเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่ใช้เงินมากนะฮะก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจรนะฮะก็ได้มีการสั่งการว่าต้องจริงจังต้องแก้ปัญหาให้จบภายในสามเดือนนะฮะผมก็ต้องถามนะครับท่านประธานว่าคนสั่งการแบบนี้เนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่า การจะแก้ปัญหาจราจรเนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราจะไปสั่งให้มันทำนะฮะมันมีความยุ่งยากของมันแต่ปัญหามันไม่ได้ยากเกินไปหรอกถ้าเราเข้าใจมันแล้วค่อยๆแก้แต่ต้องแก้อยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงนะครับผมไม่ใช่ว่าจะใช้วาทกรรมเพื่อหลีกเลี่ยงแรงกดดันทางสังคมอย่างเดียว นะฮะเพราะฉะนั้นข้อเสนอนะครับผมในส่วนของนโยบายเนี่ยผมอยากให้ท่านกลับไปคิดมากๆในเรื่องของทิศทางนะฮะไม่ใช่แต่เอาคำดีๆจากพรรคต่างๆมาเรียงต่อให้เป็นประโยคสวยหรูให้เป็นพารากราฟสวยหรูมันไม่ใช่ มันต้องมีทิศทางการพัฒนานะฮะเพราะการที่ท่านเอาคำดีๆสวยๆหรูไปเนี่ยมันเหมือนมีดาวอยู่เป็นร้อยดวงเนี่ยครับผมและต่างหน่วยงานก็ต่างคิดต่างวางแผนต่างทำแล้วก็เอาออกมาซ้ำซ้อนกันใช้งบประมาณอย่างไม่คุ้มค่าแล้วก็อ้างว่ามันสอดคล้องกับนโยบายข้อนั้นสอดคล้องกับนโยบายข้อนี้ ตรงนี้ต้องคิดนะฮะถ้าเป็นอนาคตใหม่เราเนี่ยนะฮะเราเลือกแล้วครับผม สิ่งที่เราจะ define ให้เป็นดาวเหนือนะฮะดาวเหนือของเราก็คือ mode shift นะฮะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเดินทางเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยพึ่งพาระบบการขนส่งทางถนนมากเกินไปมากๆเมื่อเทียบกับประเทศอื่นใช้รถยนต์ใช้ถนนถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ระบบรางมีแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่รางเราก็ไม่ได้จะเอาแต่สร้างจะเอาแต่ผลาญนะฮะมันต้องตามความจำเป็นเหมาะสมคุ้มค่าไม่ซ้ำซ้อนนะฮะงั้นเรา define ดาวเหนือของเราคือ mode shift นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าทุกหน่วยงานในด้านคมนาคมก็ต้องเดินไปสู่จุดเดียวกันระบบรางก็ต้องมุ่งหน้าไม่ไม่พยายามเอาโครงการซ้ำซ้อนคือจะทำทั้งทางคู่ทั้ง high speed มาซ้ำซ้อนกันขณะที่หน่วยงานทางถนนเนี่ยแทนที่จะตัดถนนไปแข่งแย่ง demand กันเองเนี่ยก็ตัดถนนมาเสริมหรือไม่ก็เอาเงินไปลงกับการซ่อมบำรุงถนนที่มันมีอยู่แล้วนะฮะถนนที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยไปซ่อมมันให้มันเรียบให้มันปลอดภัยให้มันฝนตกแล้วน้ำมันไม่ท่วมขังนะฮะตรงนี้เนี่ยสามารถเอาเงินไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรได้ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่สร้างกันจะมีการกินหัวคิวหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะฮะไปไปถามพวกวงการรับเหมาก่อสร้างดูได้นะฮะแต่ที่สำคัญคือการที่เราจะตรวจสอบเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะในช่วงที่รัฐบาลใช้อำนาจพิเศษเนี่ยกลไกการตรวจสอบมันเสียหายไปหมดครับมันทำไม่ได้ครับในทางปฏิบัติกลไกการตรวจสอบในยุคประชาธิปไตยเนี่ยแหละครับเหมาะสมเพราะฉะนั้นผมให้โอกาสรัฐบาลใหม่ให้โอกาสรัฐมนตรีใหม่ในการดำเนินการอย่างโปร่งใสคุ้มค่านะครับผมแต่ถ้ามานั่งจัดหัวกันอันนี้ผมไม่ยอมนะครับ อันนี้เป็นแนวทางในการพัฒนาเมืองและระบบคมนาคมนะฮะอย่างผมผมเน้นย้ำมาตลอดว่าการมองระบบคมนาคมเนี่ยต้องมองอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่ว่าถนนก็วางแผนตัวเองไปรางก็วางแผนตัวเองไปแล้วซ้ำซ้อนด้วยโครงการรถไฟความเร็วสูงอีกอย่างนี้คือวางอย่างไม่คิดครับ รูปซ้ายคือแผนงานปัจจุบันนะฮะตามสี่แกนหลักทั่วประเทศเนี่ยโดยความหนาของเส้นหรือที่เรียกว่าแบนด์วิดต์เนี่ยฮะก็คือเส้นตรงแกนกลางเนี่ยนะฮะใช้เงินไม่มากเท่าไหร่คือรถไฟทางคู่นะฮะความหนาของเส้นคือแสดงราคาต่อกิโลเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเส้นมันใหญ่เนี่ยคือใช้เงินเยอะก็จะเห็นว่ารถไฟทางคู่เนี่ยใช้เงินน้อยนะฮะมอเตอร์เวย์เนี่ยก็ใช้เงินมากมาหน่อยรถไฟความเร็วสูงที่จะทำเนี่ยใช้เงินมากนะฮะ คราวนี้การที่เราจะทำอย่างรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยคือทำอย่างรูปซ้ายถ้าแบบแนวทางอนาคตใหม่เนี่ยนะครับเราจะทำอย่างรูปขวาคือเราจะลดโครงการที่ซ้ำซ้อนเนี่ยสมมุติว่าเราไม่ทำโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเราจะประหยัดเงินไปได้ หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทผมไม่ได้ติดอ่างนะ เลขศูนย์ สิบสองตัว เราจะสามารถเอาไปพัฒนาหัวเมืองต่างๆเนี่ยที่ประเทศไทยมันยังไม่มีหัวเมืองนะฮะประเทศไทยก็คือกรุงเทพกรุงเทพก็คือประเทศไทย เราควรจะเอาไปพัฒนาหัวเมืองเหล่านั้นให้มันมีระบบขนส่งสาธารณะในเมืองให้ถนนมันเป็นกริดไม่ใช่ว่าเมืองโตแค่ร้อยเมตรสองข้างทางถนนท่านเดินทางไปรอบโลกท่านมีที่ไหนอะครับผมมีสะพานลอยยูเทิร์นเยอะแยะเยอะแยะเต็มไปหมดคือเมืองเรามันโตอย่างไม่เป็นเมืองเมืองมันโตแค่ร้อยเมตรสองข้างทางเพราะฉะนั้นการพัฒนาพัฒนาเมืองแล้วก็ระบบคมนาคมเนี่ยจะต้องคิดไปด้วยกันซึ่งถ้าเป็นแนวทางอนาคตใหม่เนี่ยถ้าเราลดโครงการที่ซ้ำซ้อนเนี่ยเราจะได้เงินไปให้แต่ละหัวเมืองโดยเฉลี่ยเนี่ยนะฮะ หนึ่งจุดสี่หก แสนล้านบาท เทียบกับงบประมาณอบจ.ปกติประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับผม อ่ะมีผู้ประท้วงหยุดเวลาด้วยนะครับ
ขออนุญาตครับ ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมรังสิกรที่มาตริกะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย ขออนุญาตประท้วงท่านผู้กำลังอภิปราย ในข้อ สี่สิบสาม วงเล็บสอง เนื่องจากอภิปรายของท่านนั้นเร็วไปและไม่สามารถที่จะจับประเด็นได้ ในข้อที่จริงที่จะท่านกำลังที่จะอภิปรายว่าการใช้งบประมาณที่เป็นประโยชน์นั้นคืออะไร นะครับ ประการแรกประการที่สองนั้นเกิดความเสียหายต่อ
ประท้วง
นโยบายของรัฐบาลที่กล่าวว่าทุกอย่างคือการเผาผลาญทุกการที่การใช้งบประมาณที่ไม่เป็นประโยชน์จับประเด็นแทบไม่ทันเพราะฉะนั้นอยากให้ผู้อภิปรายนั้น จับประเด็นในการอภิปรายช้าๆที่ประเด็นเราจะได้ตามประเด็นให้ทันเพราะครั้งนี้นั้นคือการที่รัฐบาลนั้นได้แถลงนโยบายของรัฐบาลต่อคณะรัฐมนตรีครับผม
ประท้วงพระพูดเร็วไปเลยครับ
ครับผม
นายกเร็วกว่านะครับ นายกพูดเร็วกว่านี้อีก
ครับผม ครับขออนุญาตครับ
เชิญเลยครับเชิญต่อฮะ
ครับผมก็ผมโดนตัดเวลาจาก สามสิบ นาทีเหลือ ยี่สิบ นาทีครับก็พยายามอัดเนื้อหาไปให้ให้ครบนะในส่วนของการแก้ปัญหาจราจรเนี่ยนะฮะก็คือควรจะนำระบบวิศวกรรมจราจรและเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะฮะอย่างเช่นแสดงในภาพนะฮะก็คือทุกวันนี้เนี่ยมันทำกันแบบอ่ะสั่งให้ไปดำเนินการแก้ปัญหาในสามเดือนนะฮะตำรวจลงไปเนี่ยแก้ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แหละกลับมารายงานว่าผมทำแล้วครับผม อย่างเงี้ยฮะคือถ้าเปรียบเทียบนะฮะคุณไปหาหมอมันต้องมีเครื่องมือมาตรวจวัดนะฮะว่าทำไปแล้วเนี่ยดีจริงหรือไม่ออกมาเป็นตัวเลขออกมาใช้หลักการถ้าตรงไหนดีก็จำไว้แล้วก็ไปทำในที่อื่นๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้หลักวิศวกรรมจราจรและเทคโนโลยีนะฮะไม่ใช่ว่าสั่งการไปแล้วข้างล่างต้องทำได้นะฮะบางแยกเนี่ยส่งตำรวจไปเนี่ยมีแต่คนบอกว่ามันติดขึ้นนะครับ ทิศทางในการพัฒนาแบบอนาคตใหม่เนี่ยนะฮะสิ่งที่เราอยากเห็นเนี่ยเพราะเราเชื่อนะฮะเราเชื่ออย่างจริงจังว่าประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ใช่ประเทศที่คนจนมีรถ แต่เป็นประเทศที่คนรวยใช้ระบบขนส่งสาธารณะ โปรดฟังช้าๆชัดๆอีกครั้งนะครับ เพราะประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ใช่ประเทศที่คนจนมีรถแต่เป็นประเทศที่คนรวยใช้ระบบขนส่งสาธารณะแน่นอนครับเราเป็นนักประชาธิปไตยครับผมสิ่งที่ผมกล่าวหาว่าแผนแม่บทนี้มันไม่ดีมันไม่ถูกมันผิดมันวางมาอย่างไม่มีหลักการเนี่ยนะฮะถ้าเราจะอภิปรายเรื่องนี้กันเนี่ยนะครับมันเป็นวันๆเทคนิคมันเยอะมากแต่ผมยินดีนะครับผมและนี่คือสิ่งที่ผมเรียกร้องด้วยอยากให้สภาแห่งนี้เนี่ยมาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมแห่งความเรียนรู้นะครับผมคือมันต้องมีเวทีลักษณะที่เรียกโต้วาทีอะครับผมคือโต้กันเป็นประเด็นประเด็นไปเนี่ยการอภิปรายลักษณะนี้ผมก็ไม่ชอบนะผมพูดไปท่านอาจจะตอบมาแล้วมันก็จบแต่มันมันไม่ได้จบจริงๆอ่ะมันไม่ได้ตกผลึกทางความคิดนะฮะแต่ถ้าเรามาเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลนะฮะแต่ห้ามใช้อารมณ์นะฮะห้ามมาทุบโต๊ะนะฮะห้ามเรียกผมไปปรับทัศนคตินะครับผมแต่ออกไลฟ์สดนะครับผมผมยินดีจะสู้ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจบนะฮะผมอยากให้ทุกท่านกลับไปคิดนะฮะอันนี้เป็นทฤษฎีจากการบริหารนะครับผม คือเราสามารถแบ่งคนในสังคมได้เป็นสี่ประเภทนะฮะคือฉลาดแล้วก็ขยันฉลาดแล้วก็ขี้เกียจ
ครับผมครับ
โง่แล้วก็ขยัน โง่แล้วก็ขี้เกียจ ท่านประธานทราบไหมครับว่าคนประเภทไหนนี่ห้ามมาเป็นผู้นำเด็ดขาดเลยครับผม
สุรเชษฐ์ครับเกินเวลาไปแล้วนะครับ ครับอนุโลมให้ สรุปสรุปเลยครับ
เอ่อผมเหลืออีกหนึ่งนาทีสิบหกวินาทีไม่ใช่ครับผม
เชิญนะครับ
ครับผม ตรงนี้ก็อยากให้คิดกันนะครับผม และอยากให้คิดกันต่อไปด้วยนะฮะว่าสิ่งที่รัฐบาลที่ผ่านมารัฐบาลคสช.ทำเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแผนแม่บทคมนาคมที่สร้างไว้จะใช้เงินหลายล้านล้านบาทในเรื่องที่ผมอภิปรายหรือจะเป็นเรื่องใหญ่ๆอื่นๆอย่างเช่นว่าแผนยุทธศาสตร์แผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี รัฐธรรมนูญที่ร่างมาแบบนี้นะฮะทำให้บริหารบ้านเมืองเป็นแบบนี้กติกาเลือกตั้งที่ผ่านมาอะไรต่างๆที่ท่านทำทำกันมาเนี่ยครับผม ผมว่า มันขยันแน่นอนครับ ผมยอมรับนะฮะรัฐบาลที่ผ่านมาทำอะไรเยอะมาก แล้วก็รัฐบาลนี้ก็สืบทอดอำนาจต่อมาก็คงจะเดินทางอะไรคล้ายๆกันผมก็ยังเดาอยู่ว่าขยันอันนี้ผมยอมรับนะฮะ แต่สิ่งที่ทำกันมาโง่หรือฉลาดอันนี้ผมอยากให้ทุกท่านคิดเองนะครับผม ขอบคุณครับ